วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ณ วัดเขมาภิรัตตารามราชวรวิหาร ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ให้การต้อนรับ พลเอกเฉลิมพล ศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี 2565 โดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ และกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทยเข้าร่วมในพิธี วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานการประชุมและมอบนโยบายการบริหารงานส่วนราชการอำเภอปากเกร็ด อำเภอบางบัวทอง และอำเภอบางกรวย เนื่องจากอำเภอนับเป็นกลไกทางการเมืองในการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐสู่การปฏิบัติให้ประสบความสำเร็จ เป็นกลไกการบริหารราชการในการจัดบริการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานปล่อยแถว ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดง จำนวนกว่า 330 นาย เพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมตามมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในช่วงเทศกาลลอยกระทง ประจำปี 2565 ตามแผน พิทักษ์นนท์เพื่อให้จังหวัดนนทบุรีเป็นเมืองน่าอยู่ตามวิสัยทัศน์ของจังหวัด วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบความปลอดภัยของท่าเรือและโป๊ะ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเตรียมพร้อมดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่จะมาลอยกระทงในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2565 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานโอท็อปนนทบุรี New Beginning ก้าวสู่วิถีชีวิตใหม่ไปด้วยกัน เพื่อมุ่งยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองนนท์ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปและสินค้าชุมชน สนับสนุนการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ และเพิ่มช่องทางในการระบายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ของชุมชน วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2565 2565 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีพระราชดำรินำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้จนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวง วันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ณ กระทรวงสาธารณสุข อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารมหิตราธิเบศร ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เชิญพระนามาภิไธยมหิตราธิเบศรของสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมอัยกาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นชื่ออาคารเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี คณะผู้บริหารของจังหวัดนนทบุรี และคณะผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขร่วมให้การต้อนรับ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ณ โรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดการสัมมนาโครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรสู่นนทบุรีการันตี เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าเกษตรและบริการในจังหวัดนนทบุรี ที่มีการควบคุมตรวจสอบมาตรฐานให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่จังหวัดนนทบุรีกำหนด อีกทั้งเพิ่มช่องทางให้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรและบริการได้ นอกจากนั้นยังเป็นการพัฒนาผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิต วันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ณ บริเวณหน้าหมู่บ้านช.รุ่งเรือง 6 ถนนบางกรวยไทรน้อย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะตรวจเยี่ยมระบบการทำงานของสัญญาณสำหรับคนข้าม พร้อมระบบตรวจจับยานพาหนะและคนข้าม พร้อมแนะนำประชาชนในการใช้งานสัญญาณไฟสำหรับคนข้าม และกิจกรรมเดินข้ามทางม้าลายอัจฉริยะ เพื่อเป็นการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน โดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคี เครือข่ายความปลอดภัยทางถนนและจิตอาสาร่วมกิจกรรม วันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 จังหวัดนนทบุรี ประชุมเตรียมแสดงสินค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด-19 โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมประชุมเตรียมแสดงสินค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ประชาชนได้จับจ่ายซื้อสินค้าในราคาประหยัด พร้อมการบูรณาการกับพาณิชย์และพัฒนาชุมชนสินค้าช่วยลดค่าครองชีพ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นายราชัน ซุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานมอบรางวัลสถานประกอบการที่มีระบบบริหารจัดการแรงงานที่ดี และสถานศึกษาปลอดภัยให้แก่สถานประกอบกิจการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และสถานศึกษาจำนวน 57 รางวัล เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในการคุ้มครองสิทธิและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี 2565 พร้อมกันนี้ได้มีพิธีพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืนแก่ลูกเสือจำนวน 5 ราย